สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสอนเมนู Image เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเป็นเมนูย่อยก็คือ Image Size จะอยู่ตรงนี้ค่ะ คลิกซ้ายที่เมนู Image ก่อน แล้วเลือก Image Size ตัวนี้ก็คือการดูขนาดภาพ แล้วก็ปรับขนาดของภาพนั่นเอง วิธีการก็คือให้เราเปิด ภาพขึ้นมาหนึ่งภาพ กดเมนูไฟล์ค่ะ คลิกซ้ายที่เมนูไฟล์ คลิกซ้ายที่ Open แล้วเลือกภาพมาสักหนึ่งภาพ เอาภาพนี้ละกัน ทีนี้ประเด็นคือเราอยากจะรู้ว่าภาพนี้ขนาดเท่าไหร่ นะคะ อยากจะรู้ว่าภาพนี้ขนาดเท่าไหร่ เราก็ไปที่เมนู Image เลือก Image Size ภาพนี้ขนาด100กว่าเซนเลยค่ะ กว้าง101เซน สูง63เซน หรือประมาณ 2,000 กว่า เนี่ยค่ะ ทีนี้สังเกตไหมคะว่ามันมีตัวเชื่อมต่อตรงนี้อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นนี่เรารู้แล้วว่าขนาดเท่าไหร่ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราต้องการปรับล่ะ เราต้องการปรับ เรารู้แล้วว่าภาพของเราเนี่ย ต้องการสัก เท่าไหร่ดี สัก 1,000 เห็นไหมคะ พอพิมพ์เลขหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนด้วย เพราะมันจะเชื่อมต่อกัน มันจะเชื่อมต่อกัน กดสักพัน กว้างสัก1,000พอ ส่วนสูงเขาจะเปลี่ยนให้อัตโนมัติ ถูกไหมคะ ถ้าเกิดมันเปลี่ยนให้อัตโนมัติมันเป็นข้อดีคือภาพมันจะสมดุลมากขึ้น โอเคไหม แนะนำตรงนี้คือต้องติ๊กนะคะ ถ้าเกิดไม่ติ๊กเนี่ยมันจะไม่ทำให้ มันจะไม่เชื่อมต่อกันสมมติไม่ติ๊ก ตรงกลางไม่ติ๊กมันหายไปหมด ถ้าตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น 1,500ส่วนสูงเท่าเดิม แต่ไม่แน่ว่าภาพมันจะออกมา เป็นยังไงเนาะแบบนี้ดีกว่า อันนี้แบบที่เชื่อมต่อกันกด 1,000 ซะ ลองดูนะคะ ลองดูของตัวเองก็ได้ แล้วข้างล่างเนี่ยให้มันเป็นเชื่อมต่อกันติ๊ก3ตัวนี้ก่อน แล้วกดโอเค อันนี้คือภาพที่1 ต่อไปภาพที่2 ภาพที่2ก็คือกรณีที่กดเมนูไฟล์ โทษค่ะ เมนู Image แล้วก็กด Image Size แล้วลองติ๊กออก แล้วลองเป็น สักตรงนี้สัก 500เห็นไหมคะ ส่วนสูง 600 ใช่ไหม มันจะเกิดอะไรขึ้นดูซิ เห็นไหมคะ ภาพจะไม่สวยทันทีถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะให้แนะนำเนี่ยกลับไปสู่สภาพเดิมก่อนไปที่ History แล้วก็กดกลับย้อนไปตั้งแต่แรก ถ้าเกิดให้ภาพมันสมดุล มีความสมดุลเนี่ยควรจะกด Image แล้วก็ Image Size เนี่ยตรงเนี้ยค่ะ ต้องติ๊ก ทุกครั้งเนาะ ติ๊กให้หมดนะคะ แล้วก็เลือก 1,000 ก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็ได้ละ คราวนี้กรณีภาพนี้ซูมเข้าไปใกล้ๆ คราวนี้ค่ะ สมมุตินะว่าภาพนี้เราต้องการขอบบนขอบล่างเพิ่มหรือว่าขยายไปด้านข้างอีกเพิ่มขึ้น พูดง่ายคือเพิ่มพื้นที่ พื้นที่กว้างให้กับภาพอีก โดยที่ภาพนี้ยังอยู่ที่เดิม งงไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำยังไงบ้าง อันนี้คือวิธีการดูภาพ จบละ แล้วก็วิธีการปรับขนาดภาพก็จบแล้วนะคะ เดี๋ยวลองไปฝึกกันดู ลองหยิบภาพอื่นๆ มาลองทำดูค่ะว่าภาพแต่ละภาพของเราเนี่ยขนาดเท่าไหร่ และถ้าเกิดเราต้องการจะปรับให้มันเล็กลงเนี่ยทำยังไง เอาง่ายๆค่ะ วันนี้ถ้าสมมุติเอาตัวอย่างเช่น อีกสักภาพหนึ่งก็แล้วกัน นะคะ ภาพนี้ อันนี้ขอหยิบ เอางาน ของ เว็บของ เจเน็ตก็แล้วกัน ของนักสร้าง เจ้าของ Passion Test นะคะ เครื่องมืออันดับหนึ่งในการค้นหา Passion ของโลกเลยนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ คลิกซ้าย เอาเมาส์ไปชี้ที่ซ้ายปุ๊บเนี่ย เอาเมาส์ไปชี้ที่ภาพนะคะ ก็จะบอกว่าภาพนี้กว้างสูงตั้ง 5,000 คูณ 3,000 กว่าเนี่ย อ่ะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วก็ enter ภาพนี้มันใหญ่ไป เวลาโหลดลง เบลอหน่อยๆไม่เป็นไร ภาพนี้เวลาโหลดลงเว็บเนี่ยมันอาจจะช้าหน่อย เพราะฉะนั้นเราปรับภาพให้เล็กลงก็ไปที่ image เวลาเราได้ภาพมาแต่งให้เรียบร้อยค่ะ เลือกภาพที่มีคุณภาพมาแล้ว แล้วก็แต่งให้เรียบร้อย ก็ไปที่ image size แล้วก็อาจจะเหลือสัก 1,500 1,500 ซะ หรือว่า จริงๆอ่ะ 950 ก็แล้วแต่เนาะ ก็ได้ เห็นไหมคะ ซูมเข้าไปใกล้ๆ ภาพก็ยังไม่ถึงกับแตกมากหรอก ถูกไหมคะ จริงๆภาพคือด้วยความที่ภาพนี้เบลออยู่แล้วเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ เป็นตัวอย่างเฉยๆ นี่คือกรณีที่เราได้ภาพ คือถ้าเกิดเป็นภาพที่มาจากกล้องดิจิตอลค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นไฟล์ใหญ่ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราใช้วิธีนี้ในการปรับภาพได้ก่อนที่จะเอาไปลงคอม บางทีโหลดลงเฟซเนี่ยมันช้าเพราะเหตุนี้แหละ ภาพเราใหญ่เวอร์ ต่อให้ลงเฟซยังไง สุดท้ายเฟซมันก็จะต้องบีบขนาด บีบอัดภาพของเราอยู่ดีนะคะ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาสอนอีกเครื่องมือหนึ่งก็คือ ตัวนี้ Canvas Size Canvas Size ก็คือเพิ่มพื้นที่ให้กับภาพ เพิ่มพื้นที่กว้างให้กับภาพมากขึ้น เดี๋ยวเจอกันแน่นอนคลิปหน้าค่ะ
Every time that I get the feeling.